เจริญพร สาธุชน ผู้ใจสูง ทุกๆท่าน ต่อจากนี้ไป ท่านจะได้รับฟัง การพูดเชิญชวน ท่านที่สนใจใฝ่ในธรรม แสวงหาการฟังธรรม เข้าถึงธรรม เพื่อค้นหามุมสว่าง ทางสงบ กับหลวงพ่อฉัน กันเนอ เป็นเวลา5 นาที โดยประมาณ สายตาของท่าน ให้มองไปที่รูปภาพที่หน้าจอ และก็อ่านหนังสือ ควบคู่กันไป หูของท่านก็ฟังเสียง การพูดคุยสนทนา นำท่านไปเที่ยววัดนิยมมาตา เป็นวัดที่สร้างอยู่ในอากาศ ไม่ใช่วัตถุ แต่เป็นวัดที่แปลกมหัศจรรย์ ถ้าท่านต้องการ อยากจะเข้าวัดในอากาศ ขอให้ตามเรามา เพียงแต่ท่านเปิดประตูใจ ตัดสินใจ เข้าเว็บไซต์ พิมพ์คำว่า วัดนิยมมาตา คลิกเข้าไปได้เลย จะเจอวัดในดวงใจฉัน วัดดี ต้องมีธรรมะ ท่านจะได้รับฟังธรรมะสดๆ จากรายการทางสถานีวิทยุ ของหลวงพ่อฉัน ตลอด 24 ชั่วโมง เทศอยู่องค์เดียว พูดอยู่องค์เดียว บรรยายธรรมะอยู่องค์เดียว ในโลกนี้มีอยู่องค์เดียวเท่านั้น ท่านจะเลือกฟังธรรมะได้ เรื่องละ 30 นาที ทั้งหมด 3,000 กว่าเรื่องด้วยกัน แยกประเภทออกเป็นหมวดหมวด ยกตัวอย่างเช่นหมวดนิทาน นิทานธรรมะ มีคติสอนใจ ได้ข้อคิด ได้สติได้ปัญญา โดยประมาณ 800 กว่าเรื่องด้วยกัน มีหลากหลายรสชาติ ฟังสนุก ตลกขบขัน และประเภทนิทานชีวิตเศร้า เคล้าน้ำตา เหมือนกับท่านดูหนังดูละคร ชีวิตเศร้า มีธรรมะประมาณมีธรรมะประเภท ของการสอนกรรมฐาน และวิปัสสนากรรมฐาน แยกออกเป็นหมวด สอนเข้าใจง่าย ประมาณ800กว่าเรื่อง ฟังแล้ว จิตสงบ เบา สบายได้อารมณ์ธรรม เหมาะสำหรับท่านที่ไม่เคยปฏิบัติมาก่อน และก็มีธรรมะประเภทการสอนเรื่องของความกตัญญู400 กว่าเรื่อง จัดให้ท่านเลือกหาฟังเอาง่ายๆเป็นหมวดหมวดไป และก็ธรรมะประเภทของปกิณกธรรม คือเรียกว่าเป็นธรรมะโดยทั่วไป เพราะฉะนั้นการพูดนี้ เพื่อเป็นการ พาดหัวข่าว เป็นหัวม้วน เพื่อต้องการให้ท่านผู้ชม ท่านผู้ฟัง เข้าไปสู่เว็บไซต์ เข้าวัดนิยมมาตา ท่านจะได้ฟังธรรมะที่หลากหลายด้วยกันเอาละบัดนี้ ในการพูดเชิญชวน ท่านผู้ชม เช่น เรื่อง นิทานเรื่องดวงใจแม่ ถ้าหากว่าท่านเข้าไปฟังในเว็บไซต์ วัดนิยมมาตาแล้วเนี่ย น้ำตาของท่านจะไหลออกมาโดยไม่รู้สึกตัว รักของใคร ย่อมไม่แท้ เท่าแม่รัก ผูกสมัครในสายเลือดไม่เหือดหาย อันรักอื่น ยังประจักษ์ว่ารักคลาย จืดจางง่าย ไม่จีรัง ดังมารดา ตั้งแต่เล็ก อุปถัมภ์ค้ำจุนลูก จิตพันผูกถนอมนักเฝ้ารักษา เมื่อยามเล็กแม่เคยป้อนโภชนา ยามนิทรา แม่กล่อมเห ใส่เปลไกว ถึงยามไข้ ยากเย็นแม่เป็นทุกข์ ยามลูกสุข แม่ก็ปลื้มลืมทุกข์ได้ รักลูกแสนห่วงดังดวงใจถึงแม่จะตีด่า ก็เพื่อให้ ลูกได้ดี อันนี้คือเรียกว่าเป็นไตเติ้ลเป็นตัวอย่าง เพื่อจะนำท่านผู้ฟังเข้าไปฟังธรรมะ เข้าสู่เว็บไซต์วัดนิยมมาตา เป็นวัดในอากาศ สร้างความฝันของท่านให้เป็นจริง สำหรับ การที่จะคลายทุกข์เพื่อหามุมสว่างทางสงบ กับหลวงพ่อฉัน ก็ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงบังเกิดมีแก่ท่านผู้ชมและผู้ฟัง ด้วยกันทุกท่าน ทุกคนเทอญ ขอเจริญธรรม
พระพุทธองค์ท่านทรงตรัสรู้ เป็นสัพพัญญูตรัสสอนความจริง ว่าธรรมะย่อมชนะทุกสิ่ง เป็นที่พึ่งพิงแก่ผู้ประพฤติชอบธรรม อะธัมโม จาวินาโส ธัมโม หเว รักขติ ธัมมจาริง อำนาจใดๆก็ตาม ย่อมถึงความพินาศถ้าขาดธรรมะประจำ ไม่มีใครอยู่คำฟ้า เราต่างเกิดมาใช้กรรม จงอยู่ในศีลในธรรม คิดทำแต่กรรมที่ดี